สวัสดีครับพบกับพวกเราหมีนอนเต็นท์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนยายบ่ายแคมป์เชียงคานนะครับ วันนี้เราจะมาพักผ่อนกันที่นี่ ลานเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวทั้งหมดนะครับ ของสวนยายบ่ายแคมป์ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ เริ่มจากการรีวิวเต็นท์กระโจมนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ลาน A B C แล้วก็ D นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงเต็นท์กระโจมก่อน แต่ว่าเต็นท์กระโจมเนี่ยต้องขออนุญาตไม่ขึ้นไปดูนะครับ เพราะว่าทางทางลานเนี่ยแจ้งมาว่าตอนนี้ โซนเต็นท์กระโจมนะครับ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูที่ลาน B นะครับ เริ่มกันที่ลาน B อ่า เป็นลานที่ค่อนข้างสะอาดนะครับ สวยนะครับ เริ่มจาก บี หนึ่ง นะครับ บี สอง แล้วก็ บี สาม นะครับ ซึ่ง บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เนี่ย ลักษณะจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขออนุญาตทางทางลานแล้วว่าจะขอ เข้ามาทำการรีวิวดูเต็นท์นะครับ จึงได้ขอเข้ามา อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในพร้อมกัน อ่ะนะครับ อันนี้คือภายในของตัวเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นเต็นท์เช่านะครับ คือ สามารถเช่าแล้วมาอยู่ได้เลยนะครับอ่าจะมีพรมนะครับ มีไฟมีพัดลมให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นที่นอน เนี่ยที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือ มีโซฟาให้ด้วยนะครับ มีเบาะรองนั่ง บอกเลยนะครับ ว่าอากาศไม่ได้ร้อนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้อากาศไม่ร้อนเลย เรามาดูวิวด้านหน้านะครับอ่า ครับอันนี้คือวิวด้านหน้านะครับ ของตัวเต็นท์นะครับ สวยมากบรรยากาศ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ องศาได้เลย มีพื้นที่ส่วนตัวให้นะครับ ทางเดินสะอาด ลานกลางเต็นท์สะอาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดเต็นท์แล้วเราจะไปดู ลานหญ้ากันต่อ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะเป็นในส่วนของ ลาน C นะครับ ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี หก นะครับ แต่ละล็อกเนี่ย จะมีเชือกกำหนดไว้ให้ชัดเจนนะครับว่า เต็นท์ไหนกางได้ถึงประมาณไหนนะครับ ซึ่งมีความชัดเจนมากเรื่องความสะอาดเนี่ย ยกให้เลยครับ สะอาดมากนะครับ แล้วเราไปดูข้างล่างกันต่อ ตรงนี้นะครับสามารถเอารถลงมาได้นะครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นลาน D นะครับ ก็จะต่ำลงมานิดนึงนะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า ดี หก นะครับ เหมือนกัน วิวก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงลานเนี้ย ตรงลาน D เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นลานที่ค่อนข้างกว้างนะครับ มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะกว่าลาน ลาน C หน่อยนึงนะครับ อ่า บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถได้เลย ใครมี รถบ้านนะครับ คาร์แคมป์สามารถเอามาได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ อ่า ที่สำคัญเลยนะครับ ห้องน้ำชอบมาก เดินลงมาไม่ไกลนะครับ จากข้างบน นิดเดียวไม่เหนื่อย ห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นแยกชายหญิงนะครับ หญิงสี่ห้อง ชายสี่ห้องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูห้องน้ำหญิงก่อนเลย ตอนที่ยังไม่มีคน นะครับ อ่า แต่ละห้อง จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ มีชักโครกนะครับ เป็นห้องรวม อ่า รวมอาบน้ำชักโครก อ่า อันนี้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวดูน้ำนะครับ อ่า น้ำแรง แรงดีเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูของผู้ชายกันบ้าง ฝั่งผู้ชายก็เหมือนกันครับ สี่ห้อง มีฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เป็นชักโครกนะครับ เหมือนกันเลย อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำฝั่งห้องน้ำชายกัน อ่ะ อันนี้แรง แรงมากนะครับ กำลังดีเลย ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผมมาเป็นช่วงของเดือนตุลานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคนนะครับ ถือว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่แพงนะครับห่างจาก ถนนคนเดินมาประมาณ เก้ากิโลถึงสิบกิโลนะครับห่างจากถนนคนเดินมาแค่เก้ากิโลถึงสิบกิโลเราก็จะได้บรรยากาศวิวกางเต็นท์บนภูเขาแบบนี้นะครับดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ขนาด ขนาดตอนนี้เป็นเวลา อ่าห้าโมงเช้าห้าโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย แดดร้อนนะครับแต่ลมก็เย็นมากเช่นกันนะครับเลยทำให้รู้สึกว่าชิลๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ลานที่เราจองกันนะครับ เดินหน่อยนิดนึง อ่ะในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของ ลานกางเต็นท์ที่เราจองไว้นะครับ ด้านหน้านี้ จะเรียกว่าเป็น top view ก็ได้นะครับ สามารถกางได้สองหลังนะครับนี่จุดที่ผมอยู่ วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีก service หนึ่งจากทางร้านนะครับตอนแรกเป็น น้ำเปล่าให้ให้เรานะครับตอนนี้เป็นแตงโมน่ารักมากนะครับ ต้องขอบคุณนะครับทางร้านอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว ชิมก่อน หวานมาก ครับ ใช่ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเตรียมของเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ นั่งพักนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเดินถนนคนเดินเชียงคานนะครับ จากการสอบถามนะครับของเจ้าของร้านนะครับร้านนี้เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ กี่เดือนนะ
ถ้าเต็มรูปแบบก็ประมาณปีหนึ่ง
สาม หืมใช่เหรอ
ถึงใช่
ไม่ใช่สามเดือนเหรอ
ไม่ใช่
ให้คิดไหม
ใช่เต็มรูปแบบ
อ่าเหรอ ก็เปิดมาได้ประมาณ
เกือบเกือบปี
เกือบเกือบปีแล้วครับ เป็นลานเปิดใหม่นะครับ ก็ อย่างที่บอกเลยครับว่า ใครที่ผ่านมาเชียงคานนะครับ หาลานกางเต็นท์ผมแนะนำเลยนะครับ
อยู่ที่พัก
สวนยายบ่ายแคมป์นะครับ สวนยายบ่ายแคมป์ ที่พักดีนะครับ ในอนาคตจะมีจะมีการทำห้องน้ำเพิ่มนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ แล้วก็เต็นท์กระโจมนะครับ ที่ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีการ อ่าทำห้องน้ำส่วนตัวนะครับ ต่อไปจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็ ติดแอร์ให้นะครับ จะมีการติดแอร์ให้กับสำหรับเต็นท์ที่ ที่เป็นของลานอยู่แล้วนะครับ ที่เข้ามาพักตกเดือนละเท่าไหร่นะ
พันตกเอคืนละพัน
พัน อ่า อ่าคืนละพันขอโทษเป็นคืนละพันนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครไม่ได้นำเต็นท์มาสามารถเช่าเต็นท์ได้ หรือจะติดต่อเป็นเต็นท์ที่พักที่เขากางไว้อยู่แล้วนะครับ ในอนาคตมีแอร์นะครับ ไม่ต้องห่วงว่า เรามาหน้าร้อนแล้วเราจะร้อนนะครับ บริการดีนะครับ อยู่ที่นี่พี่เจ้าของร้านค่อนข้างน่ารักนะครับ มาถึงร้อนๆเตรียมน้ำให้ก่อนเลยนะครับ ผมได้น้ำมาหนึ่งขวด มีหนำซ้ำยังได้แตงโมด้วยนะครับ พูดคุยเป็นกันเองนะครับ ที่นี่ถือว่าดีเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จากการสอบถามนะครับ ว่าวันนี้จะมีการ มีคนเข้ามาพักนะครับ ในส่วนของเต็นท์เนเจอร์ไฮเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับ ทั้งสามหลัง แล้วก็มีกางเพิ่มในส่วนของด้านล่างนะครับ เขากำลังกางกันนะครับ อ่า ทีแรกกังวลใจว่าวันนี้เราจะได้เหมาลานหรือเปล่านะครับ สรุปว่าไม่ได้เหมาลานนะครับ มีเพื่อนอยู่
เยอะเลย
สำหรับใครที่ อยากกินหมูกระทะนะครับ ทางร้านมีหมูกระทะให้นะครับ มีหมูกระทะให้ นะครับ ชุดละเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดนะครับ ถ้าใครอยากทานหมูกระทะก็สามารถทานได้เลยนะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะนั่งพักกันสักครู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าแดดร้อนแต่ลมเย็นมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำให้เรา อยู่ได้แบบชิลๆนะครับ โอเคเลย อืม ถ้าผมให้คะแนนตัวนี้ผมก็ยังให้สิบเต็มสิบนะครับ จริงๆ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ขอนั่งพัก ไปพลางๆก่อน บรรยากาศเชียงคาน เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่ง คนก็เริ่มเยอะนะครับ อ่า ใครที่มีแผนว่าจะมาเชียงคานนะครับ แนะนำว่าควรจะ วางแผนล่วงหน้านะครับ เรื่องที่พักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนจะเยอะมาก มาแล้วครับ เมนูแรก เขาว่ามาเชียงคานห้ามพลาดนะครับ ปาท่องโก๋ยัดไส้ลุงมุก
ค่ะ น่ากิน
ใช่ไหม เนี่ย อ่ะ ไหนลองชิมสิ
โอ้ มันร้อนอ่ะ
เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อ่า
กรอบมาก
ไหนกิน
แล้วก็น้ำลำไยนะคะ น่ากินมาก มาเชียงคานต้องกิน บัวลอย
ได้จับบัตรคิวอ่ะ
ไม่ได้จับ
เหรอ
ค่ะ
บัวลอยนะครับ ของหวานคืนนี้ ไม่อ้วนให้รู้ไป
ได้แล้วบัวลอย
ไปไปกันต่อ คนกำลังเยอะ หลังจาก หลังจากกลับมาจากถนนคนเดินนะครับ ผลปรากฏว่า อยู่บนเขานะครับ สวนยายบ่าย โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตาแขวหรืออะไรเนี่ย ฝนตกนะครับ โชคดีที่ทางพี่เจ้าของร้านนะครับทำ กดหน้าทาร์ปลงให้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เละไปแล้ว นะครับ อ่า ให้เรากลับมาเราก็ รีบปรับเต็นท์ใหม่นะครับ ซ้อมเป็นผู้ประสบภัย แต่ตัวผู้ประสบภัยไปเดินถนนคนเดิน นี่ครับ ก็สภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ที่สวนยายบ่ายลมเริ่มแรงนะครับ ตอนนี้เริ่มมีลม มีลมมาละ ส่วนตัวเต็นท์เราก็ยังปกติดีนะครับ เพราะว่าตอนเราออกไปเราปิด ปิด ลงหมดเลยนะครับ ฝนเลยไม่สาดเข้าเต็นท์นะครับ สรุปแล้วก็ที่จะเปียกมีแค่โต๊ะนะครับ กับเก้าอี้เครื่องครัวนิดหน่อยนะครับ ที่เปียก ก็โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เคลียร์อุปกรณ์สักนิดนึงนะครับ อี พี ที่แล้วเราก็เป็นผู้ประสบภัย อี พี นี้ก็ยังเป็นผู้ประสบภัยอยู่เหมือนเดิมครับ เรามากับฝนนะครับ พรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมีหมอกตอนเช้านะครับ เดี๋ยวรอชมกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์เต็นท์ต่อก่อน เมนูอะไรวันนี้
หม่าล่า
ฮะ
หม่าล่าหม้อไฟ
หม่าล่าหม้อไฟ
ใช่แล้ว
อืม กินอะไร
อันนี้อร่อยมาก
ชิมหน่อย
บัวลอยเผือก
ไหน อืม อร่อยจริง เดี๋ยว ทานอาหารต่อสักครู่นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ตดเหรอ
อืม เสียงมากเอง
เดี๋ยวเตรียมเข้านอนแล้วครับ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ฝนตกแบบนี้นอนฟังเสียงฝนทั้งคืนบรรยากาศดี ใครที่มีโอกาสนะครับ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ก็แนะนำนะครับ แต่ว่าขอเตือนก่อนนะครับ ว่าอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์หรืออะไรให้พร้อมนะครับ เพราะว่าฝนจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศตอนเช้าสักครู่บรรยากาศเช้านี้ที่สวนยายบ่ายนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีหมอกมากนะครับ แต่ว่าอยู่โซนนู้นนะครับ โซนบนภูเขาลูกฝั่งนั้นนะครับ หมอกเริ่มมานะครับ ในกล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่ะหนามากฝั่งนู้น เพราะว่าตอนนี้ฝนตกน่าจะยังมาไม่ถึงฝั่งนี้เท่าไหร่นะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ที่สวนยายบ่ายแคมป์เชียงคาน เป็นอีกหนึ่งลานนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้มากันนะครับ เมื่อคืนก็นอนฟังเสียงฝนทั้งคืนสบายหลับสบายโอเคครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทานอาหารเช้า แล้วก็จะได้เก็บเต็นท์กันนะครับ
อาบน้ำเสร็จนะครับก็กินข้าวเช้านะครับ อยู่ที่นี่จะมีอาหารเช้าให้นะครับ เป็นข้าวต้ม มีขนมปังแล้วก็มีกาแฟนะครับ เดี๋ยวเรากิน กินอาหารเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์นะครับ เตรียมตัวมูฟกลับบ้านกันตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเตรียมตัวกลับกัน นี่นะครับ บรรยากาศรอบข้างก่อนเราจะกลับ ลาน A B C D นะครับลาน A กับลาน B เนี่ยเขาจะมีเต็นท์ให้นะครับ เป็นเต็นท์เช่าเลยนะครับ มีของทุกอย่างอำนวยความสะดวกครบนะครับ ส่วนลาน B เออไม่ใช่สิลาน C และลาน D นะครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ใครมีเต็นท์ตัวเองนะครับ เอามากางได้เลย แล้วก็ทางลานจะมีเต็นท์ให้เช่าอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์มานะครับ มีประมาณสองหลังสามหลังนะครับ ส่วนอันนี้นะครับบรรยากาศของเรา อย่าลืมนะครับว่า ใครที่มาเชียงคานแล้วหาลานกางเต็นท์ดีๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สวนยายบ่ายแคมป์นะครับ บริการดี พี่ๆที่ร้านน่ารักมากครับ มาถึงมีผลไม้มีน้ำให้มีที่สำคัญนะครับ มีอาหารเช้าให้นะครับ แล้วก็ค่าลานกางเต็นท์คนละแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หลายๆ คนอาจจะถามว่า จากลานเนี่ยขี่ไปถนนคนเดินไกลไหม ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลครับ ไม่ไกลมากนะครับ แนะนำให้มาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ